สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสีขอกะทิอัปเดตให้พี่น้องเมืองแหละครับเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ของน้องรักเนาะครับ
ใช่ ค่ะ เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะมื้อขึ้นบ้านใหม่
ตอนนี้ บ้านก็เสร็จแล้วก็ได้ขึ้นแล้วก็สิได้อยู่แล้ว
ค่ะ แม่น
ขอบคุณ FC พี่น้องถ้าบ่มีพี่น้อง FC
ค่ะ
ความสำเร็จหลังน้อยๆจังซี่ก็สิบ่มีก็สิบ่ได้มาขอบคุณพี่น้อง FC ที่ให้การติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนครับมื้อนี้ดีใจแห้งที่ฟันไอ้เขาเอิ้นว่าหยังทำความสำเร็จ
ค่ะ ฝ่าฟัน อา
ที่แบบเฮาหวังไว้ว่าที่น้องรักหวังไว้ว่าอยากเฮ็ดบ้านให้พ่อ
ทำความฝัน อา
อยากเฮ็ดบ้านให้พ่อกับแม่
ค่ะ แม่นค่ะ
ดีใจบ่นั่นบ้านหลังเก่ายังบ่เลยครับบ้านหลังเก่ามื้อนี้ก็มีทีมงานก็บ่ได้บอกไผก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับก็คือ
ดีใจ เป็นการจัดงานแบบเล็ก ๆ เนาะค่ะ พอได้อยู่บ่ได้จัดใหญ่เนาะค่ะ
แม่นครับ ก็ พอดีก็แลมโบ้ก็มา
อา
เสี่ยตีก็มาบ่าวอุดรก็มาครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็คือญาติพี่น้องนั่นแหละครับก็มาบ่ได้บอกไผหลายบ่ได้ว่าสิจัดใหญ่ก็แต่มีรถแห่มื้อนี้รถแห่ก็จัดเล็กๆน้อยๆนี่ก็สิให้เบิ่งบ้านครับก็ประมาณนี้แหละครับก็บ่ได้หลังใหญ่ปานใดเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดน้อยๆให้พ่อกับแม่ไอ้น้องรักอยู่
ค่ะ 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 อา ค่ะ
นี่สิพามาเบิ่งนี่ก็ขอบคุณแลมโบ้ด้วยที่มาวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แลมโบ้
ขอบคุณพี่แลมโบ้ค่ะ
แล้วก็
ยินดีด้วยนะครับ
เสี่ยตีพัทยา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเพื่อนเก่งมากสุดยอดเฮ็ดดีเฮ็ดดีแห้ง
ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นบ้านหลังเก่าของน้องรักเฮาบ่ทันได้ให้พี่น้องได้เบิ่งดีๆว่าบ้านหลังเก่าเป็นจังไดผมสิให้เบิ่งเลยครับอันนี้คือบ้านเก่าที่พ่อกับแม่อาศัยอยู่
แม่นค่ะแต่กี้
ก็ตอนนี้ก็คือขึ้นบ้านใหม่แล้วก็สิรื้อบ่รื้อ
ไปนอน รื้อค่ะ
เพิ่นสิได้รื้อเนาะครับเพิ่นสิได้รื้อออก
รื้อ อา เพราะว่า
แต่ว่าเรารีบขึ้นก่อนต้องขึ้น
ใช่
ถ้าบ่ขึ้นก็ขึ้นไปพักอาศัยบ่ได้
แม่นค่ะ
มื้อนี้ขึ้นก็ได้สิน่าพักแล้วก็ประมาณนี้ครับก็เลยเฮ็ดใหม่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าได้อยู่ก็สิมีพ่อกับแม่แล้วก็
ค่ะ
น้องหนูอาหงา
แม่น
แต่อยู่น้องรักนี่น้องรักอาศัยอยู่นำยายอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกบ้านหลังหนึ่ง
แม่นค่ะ
ความฝันของเธอเป็นจั่งใดตอนเด็กน้อย
อยู่ ความฝันนะ บ่เอาตอนเด็กน้อย เอาตอนรู้ความแล้วดีกว่า
ที่ฝันว่า
คือแบบใหญ่ขึ้นมาหาเงิน คิดว่าหาเงินซะก่อนสิมาเฮ็ดเรือน
ยืนดีๆยืนดีๆ
เฮ็ดเรือนให้พ่อกับแม่อยู่ อันนี้ก็คือแบบความฝัน
นั่นนี่ ก็เป็นจริงแล้ว
อัน แม่น
นั่นแหละ
มื้อนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะพี่น้องคะก็เป็น
รางวัลของคนขยัน
อ่า
ถึงสิบ่แม่นหลังเล็กเอ้ยถึงสิบ่แม่นหลังใหญ่เนาะครับเป็นหลังน้อยๆก็เป็นเงินที่น้องรักหามา
แม่นค่ะ โดยน้ำพักน้ำแรง
แม่นแล้วก็ฝันความฝันที่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ที่สิอยากให้เพิ่นสำบายให้มีหม้องอยู่ดีๆนี่แหละครับก็น้องรักก็เลยได้เฮ็ดให้พ่อกับแม่ได้อยู่ดีใจดีใจนำมื้อนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่แม่ผมก็มาหลายคนครับ
ค่ะ มาหลายค่ะ
บ้านก็ถือว่าสร้างเบ็ดเสร็จแล้วก็ ก็บ่ถือว่าแพงปานใดก็บ่ถือว่าถูกปานใดก็ราคาพอดี
ราคาปานกลางค่ะพี่น้องคะ
หลายคนก็ถามคือบ่เฮ็ดหลังใหญ่ๆโลดโอ้มันก็อยากเฮ็ดเป็นคฤหาสน์เป็นวังพุ่นล่ะเนาะ
แต่เฮามีทุนเฮาก็
มันก็อยากเฮ็ด
เฮามีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะค่ะบ่ต้องไป
ครับเฮ็ด เขาบอกว่าปลูกบ้านให้ตามใจคนอยู่
แม่น
นั่นแหละครับเฮ็ดหลังใหญ่คันเป็นหนี้เป็นสินมันก็เมื่อยเจ้าของอีกเฮาก็เฮ็ดตามกำลังที่ไหวเนาะครับเป็นหนี้น้อยๆดีกว่าเป็นหนี้หลายๆก็บ่ได้ว่าเนาะครับสำหรับคนที่มีงบหลายก็เฮ็ดหลายมีงบน้อยก็เฮ็ดน้อยเฮ็ดตามงบเจ้าของมีล่ะที่สำคัญขาดบ่ได้เลย FC อีหลี
ค่ะ
FC พี่น้อง
ต้องขอขอบคุณ FC เนาะค่ะที่ให้การติดตามน้องรักแล้วก็ไอ้ตั้มแล้วก็ทีมงานของเฮาหลายๆคนเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าบ่มี FC เบิ่งเฮาก็สิบ่มีเงินมาสร้างเรือนให้แม่มื้อนี้เนาะค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณนำแม่นอันนี้เป็นหลังเก่า
นี่ล่ะไอ้ หลังเก่าเนาะเธอ ก็สิเป็นปลวก
อยู่มาประมาณ 10กว่าปีละมั้งหลังนี้
กินก็ประมาณ ฝนตกบางทีก็รั่วเด้รั่วบ่
ก็ แม่นมันรั่วแล้วแบบว่ามันบ่แข็งแรงเสี่ยงเวลาแบบลมพัดมาแรงๆซี้พี่น้องคะหลังคามันอาจจะปลิว
สุดยอดสุดยอดเจ๋งแล้วแค่นี้ นี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะครับอันนี้เฮาบ่ได้มาอวดมาโชว์
ค่ะ
แค่เฮาฝันว่าเฮาอยากมีสุดท้ายเฮาถึงสิบ่เฮาก็บ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบใส่เขาว่าเขามีหลังใหญ่หลังโตเฮามีส่ำนี้เฮาเฮ็ดส่ำนี้มันก็ถือว่าเฮาเฮ็ดความฝันของเฮาสำเร็จ
แม่นค่ะ
เฮาก็ภูมิใจในสิ่งที่เฮามี
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้ทุกคนครับสู้ต่อไปครับตราบใดที่เฮายังเดินตามฝันเฮายังบ่ท้อผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเฮ็ดได้
ค่ะ
นี่แหละครับความภาคภูมิใจของน้องรักนะขึ้นแล้วปุ๊บก็สิให้พ่อให้ย้ายของ
มานอน
เข้ามาก็สิได้รื้อหลังนี้ทิ้งเพราะว่าเพิ่นว่าจังใดก็หมอหรือความเชื่อผู้เฒ่าว่า
ใช่ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นเชื่อว่าเฮ็ดเรือนทับกัน
หลัง มันทับกันมันก็บ่ดี
หลังคามันซ้อนกันเพิ่นว่ามันบ่ดีก็ต้องรื้อหลังเก่าออก
ครับก็ต้องรื้อ
อาจจะรื้อแล้วก็ย้ายออกไปแค่อีกหน่อยเดียว
เพื่อบ่ให้หลังคามันทับกัน
แม่นค่ะ
ประมาณนี้แหละครับขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามเนาะครับมื้อนี้ก็สิจวดจาดฟาดบึ้มรถแห่นำกันเนาะ
ค่ะ มีรถแห่นำค่ะพี่น้องค่ะ
ดีใจบ่
ดีใจอยู่
แม่ก็ยิ้มพ่อก็ยิ้มมีความสุขแฮงครับมื้อนี้ถือว่าเฮาเฮ็ดความฝันเล็กๆน้อยๆที่เฮาสู้มานำกันสองคนถือว่าประสบความสำเร็จแล้วผมก็ขอบคุณ
เออ
FC อีกเทื่อนึงครับก็สร้างความฝันให้น้องรักที่น้องรักเคยบอกว่าเธออยากเก็บเงินสร้างเรือนให้พ่อให้แม่ผมก็ทั้งๆที่ผมกับน้องรักก็บ่ทันได้มีเรือนเด้แม่นบ่เธอ
ค่ะ แม่น
มีแต่อาศัยอยู่นำแม่หมายถึงว่าไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง
ใช่
ผมก็เลยตัดสินใจ
อาศัยบ้านแม่ไอ้ตั้มอยู่
แม่น ผมก็เลยตัดสินใจว่าซั่นเห็นแม่ลำบากก็เลยเอาให้น้องรักก่อนของผมเอาที่หลังของเฮายังวัยรุ่นยังเด็กน้อยยังสร้างได้เอาผู้เฒ่าให้ได้ให้เพิ่นประสบให้เพิ่นได้อยู่ดีๆเดี๋ยวสิติดแอร์บัดนี้ติดแอร์เดี๋ยวสิติดให้ เออ ให้เพิ่นได้นอนสบาย อ่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน บ่มีคำใดสิมาตอบแทนหรอกครับ นอกจากว่าคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ร่ำๆ รวยๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ